คนลาวคอนเฟิร์มเองหลัง ตั๊ก ศิริพร โต้ดราม่าร้องเพลงในวัดโซเชียลลาวเดือด เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าจนได้ เมื่อนักร้องดังอย่าง ตั๊ก ศิริพร นั้นก็ถึงกับทนไม่ไหว ต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังโซเชียลลาวเดือดปมร้องเพลงในวัดที่เวียงจันทร์ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงนะคะ เพราะพี่ตั๊กทำถูกทุกขั้นตอนไม่มีการข้ามหน้าข้ามตาเด็ดขาดขออนุญาตท่าน เจ้าอาวาสเรียบร้อยขออนุญาตตำรวจที่ไปดูแลประจำที่วัดเรียบร้อยขออนุญาตญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดเรียบร้อยขออนุญาตหมดทุกขั้นตอนค่ะ และวันนั้นโชคดีที่คนไม่เยอะด้วยค่ะ ผู้คนที่มาก็มาขอถ่ายรูปกับพี่ตั๊กปกติเลยค่ะ น่ารักมากๆๆๆน่ารักพอทุกคนเลยด้วยค่ะ พี่ได้ข่าวว่าข่าวนี้กุขึ้นมาแค่คนบางกลุ่มต้องการให้เป็นดราม่าแค่นั้นเองค่ะ พี่บอกเล่ยอนะคะ คนสปป.ลาวน่ารักกับพี่มากๆๆๆไปครั้งนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ เขาขอบคุณที่เราไปกระตุ้นการท่องเที่ยวเขาด้วยซ้ำเพียงแต่เขาเสียดายเขาอยากให้เรานุ่งสิ้นเราไม่ได้เตรียมไปขอเขาเป็นครั้งหน้าค่ะบอเลยไม่มีปัญหาใดๆนะคะ ราบรื่นมากๆคนสปป.ลาวน่ารักมากค่ะ และหลังจากที่เธอนั้นโพสต์ออกไป ล่าสุดคนลาวคอนเฟิร์มเองโผล่ไอจี ตั๊ก ศิริพร หลังโต้ดราม่าร้องเพลงในวัดโซเชียลลาวเดือด โดยคนลาวนั้นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า หนูเป็นคนลาวค่ะ เห็นคลิปแล้วดีใจที่แม่มาร้องเพลงให้แม่ศรีเมืองฟัง เสียดายที่ไม่ได้เจออยากเจอตัวจริงมาก เพื่อนๆทุกคนที่เจอบอกว่าแม่สวยน่ารักถ่ายรูปกับทุกคนเลย และทุกคนในวัดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อยากให้แม่มาอีกนะคะ คนลาวยินดีต้อนรับค่ะ คนลาวทุกคน ยินดีต้อนรับ แม่ทำดีที่สุดแล้ว